กินอะไรอ่ะ
จะร้อน
หมึกนึ่งมะนาวหมึกนึ่งมะนาวหมึกนึ่งมะนาว
กินอะไรอ่ะเธอกินอะไร มะนาว จริงเหรอมะนาวใส่ซีฟู้ดด้วย
แดงนี้นะครับ
โอ้ยมันหนาว หนึ่งมะนาวโอ้ ฮะ
ไข่เต็มเลย
อะไรให้ก็ลุงกินอะไร ให้ลุงกินเนี้ย เหรอ กินได้เหรอ เจ้านายทานให้ดูหน่อยสิ เจ้าดูลองให้ก็ลุงหน่อย ฮะมันไม่เห็นหรอกลองงับสักงับดิลองงับดู นี่
น้ำครับน้ำ
โอ้นี่ไงเจ้านายของเจ้านายอ่ะ
ว้าว
กุ้งตัวใหญ่มาก
แม่ใส่จะไหนเออ
ทำไมไม่พูดว่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าใครกินอยาก ถ้าใครอยากกินหอยเชลล์อ่ะกินได้เลยนะ ทำไมอ่ะ คนเดียวเลยเหรอไม่กินเลย
นี่ครับอันนี้อยู่ที่ร้านชานซีฟู้ดแถวพระราม5แหละเราขับเลยตลอดเลยมันต้องไม่ข้ามสะพาน ว้าวกุ้งอบวุ้นเส้น
คือสิ่งที่เราหาคือเราไม่ได้หากุ้งนะ
หาอะไรเถอะ
หมูสามชั้นอยู่ไหนเนาะ
มีปะ
ใช่
ไม่มีเหรอนั่นไงนั่นไงด้านซ้ายเธอ
ไหนไหน
เฮ้ยด้านซ้ายนั่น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 เด้งๆน่ะ ว้าวใช่ปะ
เรานึกว่ากระเทียม
ใช่หรอก กุ้งชุบแป้งทอด
โอ้ยน้ำปิด
มันไม่ได้ใหญ่แค่ตัวใหญ่นะกุ้งในก็ตัวใหญ่ กุ้งข้างบนเนี่ยเป็นน่าจะเป็นปันกุ้งข้างบนด้วยนะ นี่หัวกุ้งนี่ตัวกุ้งมัน
ไปไหน
ทำไมอ่ะทำไมคุณน้าอามกดเราอ่ะ
หิว หิว
หิวโอ้คุณน้าอาม ว้าว นี่ กุ้งตัวใหญ่
เออจิ้มไม่อย่างนี้นะ
แยกเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาให้คนละถ้วยเลย
ดูไม่ทาน
นี่ เราจิ้ม
แต่ชอบทาน
นี่นี่นี่
ชุบแป้งทอดบ้าง
ชอบทาน
ไอ้
ครับ
ฮ่าฮ่า ร้อนร้อน นี่อยากรู้อร่อยมากเลยอ่ะ
เอามาแล้วเหรอ
ไข่ปลาหมึก โอ้ ใหญ่ตัวใหญ่ได้ไข่เยอะสุดๆเลย
มันเป็นหอยหอยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งในทะเล มันเป็นรูปร่างเขา
หอม
มันเป็นจับมาจากทะเล มันก็เป็นรูปร่างอย่างเงี้ยเหมือนปั๊มเชลไหม
ชอบสุดเลยเปรี้ยวมันกรอบ
เหมือนปั๊มเชลไหมลูก ปั๊มเชลเลย
ลองข้าวผัดบ้าง
เพราะว่าเขา
ผัด
เป็นโลโก้เขา
ตัวเป็นชิ้นเลยล่ะข้าวผัด
อะไร ปั๊มเชลหรือหอยเชล
เวลาเรากินใช่ไหมนี่ซีฟู้ดใช่ไหม ก่อน
นี่ตอนนี้ผมก็เลยเชื่อ
ว้าว อร่อยหอมที่กระทะสุดๆ เนาะ รอเส้นบ้าง
อยากกินจริง
ฮ่าฮ่า ร้อน ร้อนร้อน
กินขนมปังทอดก็อร่อย
หมุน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 
เจ้านายกินยังอ่ะ
ได้ไหม
ว้าว้าไม่ได้
ได้ไหมเนี่ย อ่ะมา
ช่วยกันช่วยกัน หัวเอ้ย
อะไรนะ
กุ้งมาตัวด้วยไม่เอากุ้ง
ขายลอตเตอรี่ใช่มีนะ
ไม่เอากุ้งหรอก เอานี่
มีเลขที่ถูกไหม
ว้า
อืม
หมูสามชั้น กูพอแล้วไม่ต้องมีกุ้งเลยอย่างเงี้ย
ได้ผู้พิการ ที่
ใส่เข้าไปน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่มีเงินเราจะซื้อข้าวที่ไหนทานอ่ะ เนี่ยเรามาทานข้าวเราก็ต้องจ่ายตังค์
อืม
ไม่มีเงินเราก็ไม่ได้มาทานอะไรแบบนี้นะไม่ได้มาหอยเชลล์นะ
หอมหอมหอม
ไม่มีเงินก็กิน
ฮัลโหล
เราพูดมาจากตรงไหน
แต่มันไม่ใช่วอลคีทอกี้ดูดิ
สวัสดีครับ
โอ้
วันนี้
มาทานอะไร
อาจารย์การซีฟู้ดครับ มีอ่อยแก้วไว้ครับลองกินไว้ครับ
ทานอะไรบ้าง ไหนให้
มีน้ำมะพร้าวอร่อยอร่อยไอ้ด้วยนะครับน้ำมะพร้าวนี่ครับ
ใครอ่ะ เหรอ
มันเย็นสดชื่นเลยครับ
แล้ว แล้วหอยเชลล์อยู่ไหนอะลูก
นี่ฉันได้คนเปิด topic คลิปแล้วเนี่ย
ไหนอะหอยเชลล์
หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า
ใครกินหมดละลูก
นาย
ง่ายหรอ อร่อยนะ เอามา
หิวอีกคือ
ฮะ
หิวหอยเชลล์
ฮะ
หอยเชลล์แล้วเหรอลูก
อุ้ย
กินไม่หมดหรอกสั่งมาอีกอ่ะหมดเหรอ
น่าหิวอีก
อุ้ยผิวดูรูปท้องด้วยนางสาร
โอ้ยหิว หิว หิวเหรอ
ก็ต้องเขียนสั่งเพิ่ม
โอ้ยดูดิดูดิ ดูรู
สั่งเอาเลยกินแล้ว
ป
เอ่ะ
ต้องเขียนลูก
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้
เดี๋ยวเครื่อง
เจ้านายทานคนเดียวหมดจานนี้แล้วนะ ใช่ไหม
กี่ตัวกี่ตัว
เจ้านายกี่ตัวลูก
มีกี่ตัวบ้างอ่ะ
10แล้วมั้งอ่ะมาจานนึงอ่ะ
นับฝาให้ลูกฝามีกี่ฝา นับไปมีกี่ฝา
หนึ่ง ฝาสองฝาสามฝา มันต้องเอามาเรียง
ขอบคุณค่ะ
สอง
กี่ตัวแล้ว
สาม สี่ห้าหกเจ็ด
นี่อีก
ตัว แปดเก้า
9 ตัว
มีเก้าเหรอไม่ใช่10เหรอไข่ในฝาเนี่ยหรอ
เก้าตัว
มีเก้าตัวจริงเหรอ
เอ้ยเอามาหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
เก้าจริงเหรอ
รอบเก้า
ก็
น่าจะจริง
สั่งใหม่เนาะ
สั่งให้แล้วครับเขียนให้แล้ว
สั่งแล้วเหรอ
เจ้านายจ่ายตังค์ไหม
ตังในกระปุกพอไหม
พกตังค์มาเปล่า พกตังค์มาเปล่าเอากระปุกออมสินมาเปล่าอ้าว ยังไงอะ
เก็บเอาไว้ให้คุณตา
เก็บไว้คุณตาให้คุณตาไปซื้ออะไรลูก
ให้ซื้อขนมให้เจ้าสายคุณตา คุณตาจะไม่มีตังค์แล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วมือนี้ใครจ่ายอะลูก
มื้อนี้คุณป้า
ใช่เหรอ
เขาคิดนะว่า
คุณลุงก็ได้คุณลุงจ่าย
ใช่ใช่
ลุงจ่ายเหรอ ลุงจ่ายอีกแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ
คุณลุงจ่ายได้ไหม
อาทิตย์ที่แล้วคุณลุงก็จ่าย อาทิตย์ที่แล้วคุณลุงก็จ่ายทีนี้ลุงจ่ายอีกแล้วเหรอลูก
ใช่
เออเนี่ยหน้าไป
อืม
ฮะ
เรียนกันดีนะ
ค่ะ
บอกเลยบอก
คุณตา
คุณลุงรวยบอก
คุณตาคุณตาวันไหนคุณตาจะพาไปหาคาเบอร์แลนด์อีกล่ะ
โอ้ย
หาเวลาเหรอ ไปเหรอ
ใช่
ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรหาเวลา
ไปเล่นเปียโน
เปียโน
เป็นเปียโน เป็นเปียโน ไปที่คุณตา
คุณตาจะได้ทานข้าวลูกมา
มีเปียโนให้เล่นด้วยเหรอครับ ทำไมคุณป้าไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ดมอะไรลูก
เท่าไหร่
<laughs> ดม ดมอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เอาอ่ะไม่ดมละเหม็น
ไหนดำจมูกใหม่ดิไหนดำจมูก
อ้าวใส่หูคุณตาเหรอ ดังแก๊บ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 อ้าวมันติดหูคุณตาเลย
คุณตาจะได้
มานั่งที่เร็ว
คุณตาจะไม่ได้ยิน
ดาวสิดาวเลยลูก
คุณตาจะไม่ได้ยินอะไร
อ่ะเดี๋ยว
ได้คุณตาไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
เลย
เปิด YouTube ไปดูนั่งดูสิดาวสิดาว
ไม่เดี๋ยวคุณตาไปหูอีก
เปิดเปิด
ตาจะกินข้าว
ข้าง เป็นหูอีกข้าง
ข้างหนึ่ง
ตาอุดหูไว้ไม่ใช่นี่มันข้างเดียวกัน ไม่ใช่ข้างนู้น นี่มันตาดิ
อ้าวก็คุณตาได้
แกล้งคุณตาแกล้งมันต้องปิดหูข้างนี้ ไม่ใช่นี่มันบนหูให้ใส่ในหูนี่มันล่างหูเอาตรงกันไม่นี่มันปล่อย
คุณแม่เปิดเอาเมนูมาหน่อยมันจะดูขนมหวานว่ามันมีอะไรนอกจาก
หู
ดูหน้าสุดท้าย
ทับทิมอยู่ไหนที่มันมี
คุณแม่ไม่เอา
แม่ที่มีทับทิมที่มันเป็นลูกที่มันมีทับทิม
หมดแล้ว เฮ้ยมีเฉาก๊วยด้วยมีอะไร
ถ้ามันมีรูปทับทิมแล้วก็ที่มันมีรูป
เอาว่าขนม
ไม่เอา
ที่
มีอะไรบ้างอ่ะ
มันมีถ้วยทับทิมมาคุณแม่
มีอะไรนะ
แม่ที่มันมีถ้วยทับ ทิมช่วยแกะออกได้ไหมอ่ะ
อ๋อแต่เจ้านายเขาชอบกินไอ้นี่นะ
เอาออกแล้วเหรอ แกออกแล้วลูก
ขนุน ขนุนในทับทิม
ไม่เอาแล้วเหรอ
กับวุ้นมะพร้าวอ่ะ
เอาแต่ว่าจะได้ขอตีแป๊บนึง
อันแล้วสดชื่น
โอ้อันนี้มันคือเฉาก๊วยแหละ ว้าว มัม
เอา present หน่อยไอติมเป็นไงบ้างคะ อืมอร่อยจนหยุดไม่ได้
นี่เป็นไงลูกมันก็ไม่จาเลย
อ๋อติดไม่ได้ติดไมค์
เต็มรสชาติเป็นไงลูก
จักรจี
กติอะลูก
เย็นดีไหม
เอาออกไอ้หน่อย
เอาออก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  ทำไมลูก
มันละลายอ่ะ
ใช่มาละลาย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นไอติมมาดิลูก
โอเค